ฮัลโหลฮัลโหล ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ทำอะไรกันครับ มาแล้วอะไร กินข้าวกันยังครับ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าแก วันนี้ยกนิ้วโป้งสองข้างอย่างอันนี้ ยกนิ้วโป้งสองข้าง กินอะไรกันอะ โอ้โหได้ยินเสียงปะ โหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
เวลาส้มตำ ขอใส่ฟิลเตอร์ก่อนได้ไหม
ได้ เออ เออมีส้มตำอะไรให้กินบ้างเนี่ย
ยังไม่ได้ส้มตำ
เอาเหรอนี่รออยู่เหรอ
อะไรอยู่
อืม เออต้องติด นี่อยากกินส้มตำนะถือว่าติดติดติดอาหารหนึ่งมื้อป่ะเฮ้ยฟิลเตอร์นี้อะไรอะมีนี่ด้วย
อะไรเหรอ
ฟิล ทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมมีฟิลเตอร์เยอะจังเลยอะ
ไป save save มา
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยอันนี้ดีกว่า
เออเดี๋ยวต้องไป save บ้างละ
ไม่เอาดีกว่า อ่าโอเค
อันนี้ถือว่าอันนี้ร้านนี้ถือว่าร้านเด็ดเลยป่ะ
มีข้าวเหนียวเลยครับ ซึ่งมาลอง
เออ เอาเพิ่งมา ลองเหรอถ้าเอ้ยอะไรอะคอหมูขอเดาได้ป่าว่าเป็นคอหมูย่าง ผิด
เนื้อย่าง
อ๋อเนื้อย่างเนื้อย่าง
ใช่ไหม ใช่ เอ๊ะ ใช่ เนื้อย่าง
อืม เออ เอออยากไปกินเลยอะ
เดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวพามาลองว่าอร่อยไหม
ได้
ครับ
นี่พอเห็นปลาป๊อตกินนี่ก็เริ่มหิวเลยนะ เนี่ยตอนเนี้ยเริ่มเริ่มมองหาว่า ข้างๆหรือว่าตรงไหนเนี่ยมีของกินบ้าง
เขาบอกว่ากินดึกอ้วนนะ
ไม่เป็นไรออกกำลังกายเอา เออ
ส้มตำ
เออ
ขับผ่านพอดีแล้ว
อันนี้เป็นส้ม ตำอะไรอ่ะ
เป็นตำปลาร้า ใส่บัว คอหมูย่าง
อืม เหมือนตอนเนี้ย เชื่อเปล่าว่าตอนเนี้ยเหมือนมานั่งเหมือนนั่งทรมานตัวเองอะ นั่งดูคนกินข้าวอะ
ได้ข่าวว่าเพิ่งไปฟิตเนสมา
ใช่
คนรักสุขภาพก็อย่างนี้แหละเนาะ
เออ เออ เดี๋ยวต้อง เนี่ยเดี๋ยวจะไม่รักละ เดี๋ยวจะไม่รักสุขภาพละ <laughs> ไปนี่เลยเหรอ สำลักเลยเหรอ
ทำ อะไรอยู่เนี่ย
อืมไม่ตอนนี้คือว่างไม่ได้ทำอะไร เออ รอเนี่ยรอชวนไปกินส้มตำอยู่เนี่ย นี่ จะบอกว่าเอ้ยมาเดี๋ยวขับรถไปเลยเนี่ย
วันไหน
ส่ง location มาเลย
คือขับมาก็น่าจะกินอิ่มพอดีอ่ะ
อ๋อ เออ งั้นเดี๋ยวลอง หาฟิลเตอร์เล่นมั่ง
ไม่กล้าดึงกล้องออกไปมากเลย คนเต็มร้านเลย
เอาเหรอ
เพราะว่ามีคนกินเยอะมากเลย
อะไรนะ
แวะเข้ามาว่าหันมาแล้วแบบ คนแบบลูกค้าเต็มร้านเลยก็เลยเข้ามาลอง
อ๋อ ได้เดี๋ยวไปลองด้วยเดี๋ยวจะไปกระซิบหลังไมค์ว่าคือร้านอะไร
ลาบหมู
<laughs> นั่งสมาธิก่อน <laughs> นั่งสมาธิก่อนเวลาเราดูคนกินเนี่ย
ไม่หา
แล้วนี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
อะไรนะ
วันนี้ทำอะไรมาบ้างเนี่ย
นอน แล้วก็ตื่นนอน แล้วก็กิน
แล้วก็กิน เออ
วันนี้เป็นวันหยุดไงเรา
อ๋อใช่ เราต้องเขาเรียกว่า
ไม่ต้องออกกำลังกายต้องพัก
เราต้องให้อะไรเราต้องให้ของขวัญตัวเอง
เพราะว่าเราอด แล้วไงวันนี้กินได้แล้ว
เมื่อวานอดหนักเหรอ
สองชั่วโมง
เมื่อวานอดเยอะเหรอ
2 ชั่วโมง
เออ กินมะม่วงเปรี้ยวอยู่ปะเนี่ย ซื้อมะม่วงเปรี้ยวติดตู้เย็นไว้ยัง
ซื้อแล้วจะบอกว่าปั่นพริกเกลือปั่นพริกเกลือเอาไว้เยอะมาก
เอาเหรอเดี๋ยวเห็นเขาชอบจิ้มกับอะไรนะพวกรสดีปะเคยจิ้มปะ
อะไรนะ
เคยจิ้มกับพวกรสดีพวกอะไรพวกนี้ปะ
ใช่ รสดีพริกป่นแล้วก็เกลือน้ำตาลผงชูรส ปั่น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 รวมกัน โอ้ยกลับบ้านนาสำเนียงออก อ่า
แล้วแล้วแล้วทุกแล้วทุกวันนี้คุยกันนะ
เอาเปรี้ยวครับ
แล้วทุกวันนี้คุยกันก็คือพากันไปพากันเพี้ยนสูงนึกออกปะ นครปฐมกับราชบุรีอยู่ด้วยกันอ่ะคือสำเนียงไปด้วยกันสุด
บ้านใกล้ๆกันไง
ๆเออ
พอคุยแล้วเราก็จะไม่รู้กันว่า เราเหนื่อยไหมเพราะว่า
ใช่
โหเราชินไปแล้ว
เอาเอาอะไรมาเหนอนี่เนี่ยไปแล้วนะคือตอนนี้ สำเนียงไปแล้วนะ เออ
มันเป็นแบบสำเนียงบ้านเกิดไง
ใช่ ในวันเกิด เราต้องพอสักพัก
พอกลับบ้านนานๆแล้วเป็น
เออนี่
ไม่มีพริกติดฟันใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวอ่ะ มี มีดิ <laughs> ไม่มีนี่ส่องให้อยู่ โอเค ไม่มี ขาวจั๊วะ
ไม่ไปไหนหรอวันนี้
อืม วันนี้ว่างวันนี้ฟิตเนสอย่างเดียวเลย
โอ้ คนฟิตอ่ะ เดี๋ยวไปเล่นด้วย
ฟิตเนส เห็นปะ มาดิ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 
ไปเล่นด้วย
ฟิตเนสยินดีต้อนรับเลย ตอนนี้คือฟิตเนสเมื่อกี้คือจริงๆสำเนียงกรุงเทพก็คือฟิตเนส แต่พอคุยไปคุยมาก็คือฟิตเนส
มันเป็นสำเนียงทางฝั่งแบบว่า ไม่รู้เหมือนกันฝั่ง
ของเราคือสำเนียงธราวดีคือถ้าเราไป พิศึกษามาแล้วเนี่ยคือ สำเนียงของเราเนี่ยคือสำเนียงที่ถูกต้อง ใช่คือสำเนียงกลางมาก่อน
ใช่ป่ะ เราถูกต้องแล้ว
ก่อนที่จะเป็นกรุงเทพมหานครใช่ เออ อืม
ใช่แหละ
ใช่
อืม
พี่บิ๊กเขาว่าพิมพ์ว่ากลัวกลัวอะไรไม่รู้ บันนี่บิ๊กอะบันนี่บิ๊กอะพี่บิ๊กอะ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
พี่บิ๊กเขา บอกเขาพิมพ์มาว่ากลัวเมื่อกี้ กลัวอะไรก่อน
ไม่เจอ เลยนะพี่บิ๊กอะ
จริง ต้องนัดแล้วป่ะ
ต้องนัดร้านหนึ่ง
ใช่ แล้วตอนเนี้ยคือเสียงเหินเสียงไม่ลงมาเลยนะตอนเนี้ยรู้ป่ะ <laughs> คือตอนเนี้ยเสียงเหินขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ เออ
ทำไมอ่ะ
พี่บอกว่า <laughs> พี่บอกว่าอย่าสนิทกันเยอะใจคอไม่ดี
หูแบบว่าหูเราปรับไม่ได้แล้วนะ
เออ
ชินไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ตอนนี้ตอนนี้คือดูจริงจังแล้วนะว่า ตรงโต๊ะเนี่ยมีอะไรให้กินแล้วก็ตู้เย็นเดี๋ยวจะไปหยิบมาแล้วนะ
วันนี้เราเพิ่งออกกำลังกายมาเองนะ
ไม่เป็นไรกินได้ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กินเสร็จเนี่ยไปออกกำลังกายด้วยกันแล้วนะ วันนี้กินเสร็จอะ
เราออกกำลังกายเพื่อให้กินเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่เราออกกำลังกายเพื่อที่เราจะ กินอาหารได้อร่อยขึ้น
เผ็ด
อืม เดี๋ยวป๊อต จะไปกินข้าวก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงไปแล้วเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว
หรือว่า เออ
กินข้าวด้วย
เออเซฟแบบ
เกลือยัง
กินแล้ว อืม
เหนียว
กินอะไรไปนะ กิน กะเพราไก่ทอด ไข่ดาว
เป็นเมนูที่ healthy คนรักสุขภาพต้อง
ใช่เพราะว่ามันคือไก่แค่
ใช่ ใช่ป่ะ
ใช่เป็นโปรตีนทอดเฉย
ในตู้เย็นกินหมดยังอ่ะ
ๆคือตอนเนี้ยพยายามไม่ซื้อของเข้าตู้เย็น ตู้เย็นที่บ้านมีของกินเยอะไหม
เป็นอาหารคลีนประมาณ3ชั้น
ไปหมายถึง หมูสามชั้น
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ เออ
อย่างนั้นแหละ
อืม
เป็นอาหารที่ดื่มได้เป็นเครื่องดื่ม
พี่บิ๊กเขาบอกว่าพี่บิ๊กบอกว่าพี่บิ๊กเขาบอกว่าปอปอต้องไปทำอาหารให้กินแล้วหรือเปล่า
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อะไรนะ วันไหนล่ะ
เออ ขอเมนูเด็ดหนึ่งเมนูเมนูอะไรเมนู
กิน กินเนื้อป่ะ
กิน กินผักด้วย
ได้เดี๋ยวกินข้าวก่อน
กินผักได้ทุกชนิด
กินผัก เดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวไปทำ
เชื่อปะ
เดี๋ยวไปแล้วไปกินข้าวแล้ว
โอ เคบ๊ายบาย
บายเจอกัน
อ่ะแล้วเมื่อกี้ก็คือกดของตัวเองลงไปด้วยเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็คือกดตัดไลฟ์ตัวเองไปด้วย โฮล่า I love you, I love you too. I miss homeschool. ทำไมยิ้มยิ้มไม่ได้หรอ Hi bro, hi. Hello. How are you, bro? I mean homeschool. Yeah. Homeschool meet you too. Come to Brazil. Yeah. นี่ก็ วันนี้ว่าง วันนี้ว่างแบบ ว่างมาก เพราะวันนี้ตื่นนอนมาแล้วก็ ไป ฟิตเนส แล้วก็กลับบ้านแล้วก็ขับรถไปทำธุระนิดหน่อยแล้วก็ คือจริงๆวันนี้ตื่นเช้ามารู้สึกว่าเพลียๆแต่ก็คือจริงๆมันเริ่มเพลียๆตั้ง คือจริงๆมันเริ่มเพลียๆตั้งเขาเรียกว่าไงนะเพลียๆตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่าไม่ได้แบบป่วยอะไรแบบขนาดนั้นนะแล้วก็ เมื่อเช้าตื่นมาก็รู้สึกว่าแบบยังเพลียอยู่แต่ก็พออาบน้ำปุ๊บอะไรอะไรก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยออกไป ข้างนอก วันนี้มันจะมีอันนี้ปะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะวันเนี้ย ทานแล้วทานแล้วครับ เมื่อกี้ดูปะปอทานคืออิ่มไปละ จริง ใกล้เกินกล้องไม่จับ ใกล้เกินกล้องไม่จับไม่ใช่ ใกล้เกินของเจมีไนน์
ใกล้เกินจะไม่คิดไกลใกล้เกินที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอคือหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เกิน มากสักเท่าไรยิ่งดู เหมือนจะแสนไกลเท่าหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหม ถ้าฉันเคียงไกลกับเธอ
ไปละ เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ ไว้คุยกันครับ ไว้คุยกันนะจ๊ะ ไว้คุยกันนะจ๊ะ ไว้ใกล้เกินกล้องไม่จับไม่ใช่ ใกล้เกินคือฟิลเตอร์ไม่จับจ้ะ เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ